FOODIE TUBBIE รวมร้านอาหารจีน ที่ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คและสเปล ร้านแรกฮองมินชั้น B ฝั่งอีสฟิวเจอร์พาร์คฮองมินร้านภัตตาคารอาหารจีน ที่เปิดยาวนานถึง 20 ปีต้นตำรับอาหารจีนสไตล์กวางตุ้งใส่ใจทุกรายละเอียดทุกขั้นตอนแวะมาลองกันนะคะถัดมาบุญตงกี่ข้าวมันไก่บุญตงกี่พร้อมเสิร์ฟความอร่อยต้นตำรับจากสิงคโปร์ไก่เด้งเนื้อฉ่ำฟินเวอร์ยังมีเป็ดย่างพร้อมเสิร์ฟร้อนๆอยู่ที่ชั้น
ใส่ อย่าลืมแวะ ยัง ร้าน
B ฝั่งอีสฟิวเจอร์พาร์คร้านถัดมาหลิวเซียงฟงภัตตาคารติ่มซำระดับพรีเมียมพร้อมเสิร์ฟร้อนๆจานต่อจานสายติ่มซำต้องไม่พลาดอยู่ที่ชั้น
และ สาย อัน
2 ฝั่งอีสเปลร้านถัดมาจางเหลียงหมาล่าทั่งได้ตามใจชอบมาลิ้มรสความเผ็ดร้อนหมาล่าแท้ๆร้านอยู่ที่ชั้น
และ ตัก และ
2 ฝั่งเวสฟิวเจอร์พาร์คถัดมาท่านพ่อซาลาเปาซาลาเปา
ร้าน สัต
lover ต้องห้ามพลาดซาลาเปา
สัต
homemade ทำเองใหม่ทุกวันอยู่ที่ชั้น
สด อัน
B ฝั่งอีฟิวเจอร์พาร์คต่อมาแมนดาริน
ร้าน
เป็นบุฟเฟ่สไตล์จีน
เป็น
ใครสายบุฟเฟ่ต้องไม่พลาดร้านนี้เหนือจากสุกี้ยังมีติ่มซำและเป็ดย่าง
ต้อง มา
กันได้ที่ชั้น 2 ฝั่งเวสฟิวเจอร์พาร์คร้านต่อมาลิ่มเหล่าโงร้านก๋วยเตี๋ยวปลาที่ได้มิชลิน
และ โอ
8 ปีซ้อนชั้น
อยู่
B ฝั่งอีสฟิวเจอร์พาร์คร้านต่อมาเสี่ยวกูรสความอร่อยกับหม่าล่าแท้ๆจนฟินได้หนำใจที่ชั้น
และ ริม ตัก อยู่
B ฝั่งอีสฟิวเจอร์พาร์ค